สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถเทรลเลอร์ครับนะ เทรลเลอร์อู่สร้างเทรลเลอร์แล้วก็รถดั้ม ส่วนใหญ่จะเป็นสิบล้อเทรลเลอร์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานครับนะ อู่ช่างมืดนะครับ อู่ช่างมืด นี่ครับ เดี๋ยวดูคันแรกก่อนพี่น้องตัวนี้เป็นดั้มยางเก้าครับนะ ร้อยเจ็ดห้า เห็นว่าปล่อยอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบแปดครับนะ ยังโสดอยู่ครับยังโสดอยู่ นี่ครับ จริงก็รีวิวครั้งก่อนนะตรงนี้ยังไม่ออกครับนะยังไม่ออก เป็นเดือนแล้วยังไม่ออกครับนะ กลับมาอีก อีกภาคหนึ่งครับนะ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเนาะพาดูแชสซีว่าโอเคไหม นี่ครับ อ่าร้อยเจ็ดห้าครับนะยางเก้า กระบะก็ดำใหญ่นะ กระบะใหญ่ครับนะนี่ นะครับ อ่าเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ขอบยี่สิบครับนะ ยางเก้าแต่ขอบยี่สิบ ที่ดูช่วงล่างหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับพี่น้องใหญ่อยู่ แชสซีใหญ่ครับนะแชสซีสวยอยู่ครับนะ นี่ครับ โครงสร้าง โดยรวมแล้วโอเคครับนะ แล้วก็มีน่าจะมีสโลว์ด้วยครับนะ นี่ครับ โดยรวมก็โอเคครับพี่น้องนะครับ มีให้ดูเยอะเลยครับนะ เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวเต็มไปหมดนะกำลังสร้างครับนะ เยอะจริงๆอ่ะ ก็ อาจจะซื้อสิบล้อเก่าไทยมาครับนะแล้วก็สร้าง ดูข้างในนะเนาะ ดูเจ้าร็อกนี่ครับนี่ ตามสภาพครับนะ นี่บอกว่าไปติดแอร์มาแล้วนี่ นะครับ ห้าสิบแปดหมื่นครับนะ ห้าสิบแปดหมื่น ลองมาคุยกันเอา เจ้า ร้อยเจ็ดห้ายางเก้าครับนะอ่ะคันที่สองครับนะ ร้อยเก้าห้าครับอิสุ เอ เอฟ วี เอ็ม นี่ครับ ขึ้นรถเกี่ยวได้ครับสบายมากครับนะรถขุดก็ได้ เช็ดสีสวยอยู่ นี่ครับ อู่ช่างมืด เอแล้วก็นี่ครับร้อยเก้าห้า สิบล้อหมดเลยครับนะ เบอร์นี้พี่น้องนะอยู่ที่ ชุมพลบุรีครับนะ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับนะ เบอร์นี้เลย โทรมาโหลดโทรมาโหลดคุยกันเอาเองเด้อ นะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมนะ นี่ครับ ส่องไว้นู่นเลย มีเยอะครับมีเยอะแยะเลย ก็มาดูกันเอานะครับราคาก็มีตั้งแต่ สี่แสนห้าแสน นะครับ หนึ่งเพลาสองเพลา เอ๊ะตัวนี้กี่เพลาเนาะเนี่ย เจ้านี้น่าจะสองเพลาเดี๋ยวผมพาไปดูครับพี่น้องอากาศร้อนมากครับนะ แต่ก็สรรหาพี่น้องให้พี่น้องได้ดูกันครับนะ อ่ะ ดูว่ากี่เพลา ไอ้สองคันนี่กี่เพลานี่พื้นครับนะ ใช้ยางเลย นะครับ เพลาเดียวพี่น้องเพลาเดียวทั้งคู่ครับนะ เพลาเดียวทั้งคู่ครับนะ ตัวนี้ เอาไปใช้รถเกี่ยวได้ ใช้รถเกี่ยวครับนะ อ่ะ สามคันนี่ อยู่สุรินทร์ครับนะอำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ โอ้ อีโคโน่นะครับฮีโน่ เอฟ แอล สิบเจ็ด บึกเลยคันนี้ โครงสร้างดูดีครับนะ กี่เพลาเอ่ย โอ้เดี๋ยวส่องข้างหลังจะได้เห็นนะครับนะ ส่วนใหญ่จะขึ้นรถเกี่ยวครับนะ เพลาเดียวน้อง ส่วนใหญ่เป็นเพลาเดียวหมดเลยนี่ครับนะ โอ้ โอ้ ซี เอส ครับตัวนี้ <laughs> โอ้ช่างมืดนะ เบอร์นี้เลยครับนะ แล้วก็โอ้เท่าที่ดูมามีหลายคันนะ ตัวนี้ก็เพลาเดียวครับนะ เป็นยางก้าวหมดนะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง อากาศร้อนสุดๆอ่ะนี่ครับ โฉมนะอีกมุมหนึ่ง ก็แกจะขาย ขายตามสภาพเลยนะ เอาไปวิ่งได้ใช้ได้ครับนะ นี่ ส่วนใหญ่เป็นหนึ่งเพลาครับนะ นี่ เห็นสีเล่มทะเบียนพร้อมครับนะ อ่ะ สามคันสี่คัน มีแต่ปีกนกก็ส่วนใหญ่สี่ห้า หกนะครับเจ็ด ฮีโน่หมดเลย ขึ้นรถเกี่ยวทั้งนั้นครับนะโอ้มาดูคันสวยนี่ครับนะ โอ้ตัวนี้สวยครับนะ <laughs> ติด เอฟ เอ็ม สอง พี <laughs> ไม่แน่ใจเครื่องเท่าไหร่นะแต่ว่าสวยครับนะคันนี้ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม นะ เดี๋ยวพาไปดูน่าจะเป็นสองเพลานะ เบอร์นี้นะพี่น้องนะ ถ้าอยากได้ก็เบอร์นี้แหละครับนะสอบถามได้ ไม่เห็นเฮียไม่เห็น ไม่เห็นเฮียมืดเลยครับนะ ดูช่วงล่างโอ้เชสซีก็โอเคนะ นะครับ โครงสร้างดูดี ดู ดูข้างในหน่อยดิ ใช้ได้ไหม โอ้เบาะไบรครับนะ ก็โอเคครับนะ ขายตามสภาพครับนะ เอารถสิบล้อก็มาสร้างเป็นเทรลเลอร์ ตกแต่งใหม่ สี่แสนห้าแสนลองมาคุยเอาครับนะ อ่ะ โดยรวม โดยรวมแล้วก็โอเค สภาพนะครับ ไม่ได้ราคาอยู่สี่แสนกว่าห้าแสน สามแสนกว่าก็มีครับนะ โอ้โหคันนี้นี่เจ้าร็อกนะ ไม่แน่ใจขายเท่าไหร่เฮ้เฮียแกไปไหนนะ ผมรัวเลยครับนะรัวเลยพี่น้องนะ ให้ท่านถ้าสนใจคันไหนก็โทรถามนะครับ โทรถามเอาเลยครับนะ ตามเบอร์นี้ครับนะ นี่ครับตามเบอร์นี้เลย ที่จังหวัดสุรินทร์ครับชุมพลบุรีอ่ะ เราผมแค่ พาพี่น้องได้ชมครับนะได้ดูกัน นี่ เจ้าร็อกครับนะ <laughs> ร็อกในตำนานอ่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ครับนะ ไม่รู้จะบอกราคายังไงว่าขายเท่าไหร่ครับนะ นี่ครับ อ่ะ F เอฟ เอ็ม สิบแปดครับนะ โอ้มาอย่างนี้เลย ทำสีเรียบร้อยครับนะแต่มาดูโครงสร้างเขา นี่ครับ แชสซีนะ แชสซีเครื่องเกียร์ โอ้แชสซีใหญ่มากครับนะ โอ้เพลาเดียวนะเพลาเดียว ส่วนใหญ่เป็นเพลาเดียวนะ ไม่ค่อยจะเจอสองเพลา แต่ใหญ่ดีครับนะ สีก็ ทำตาม สภาพนะตามราคาครับนะ นี่ครับเบอร์นะ ตามนี้เลยครับนะ อ่ะ คันที่สิบนะ โอ้มีแต่ฮีโน่ครับนะ นี่ครับโครงสร้าง ขึ้นรถเกี่ยวน้องนะ ปีนี้น่าจะฝนดีใครซื้อรถเกี่ยวไม่มีเทรลเลอร์ก็ติดต่อมาได้ครับนะ อู่ช่างมืด ตามเบอร์นี้เลย มาดูกันเอาเองครับนะถูกใจก็ต่อรองราคากัน จัดไฟแนนซ์ก็ว่าไปอ้าว โอ้โหมาไงครับคันนี้นะ แม่โสดหรือเปล่าโสดหรือเปล่า นี่ครับ ยาง แปดจุดสองห้า ปึ๊กเลยนะสีแดง สมอทอง ซีรีส์ห้าร้อยครับนะ สีแดงโอ้ดูท่อดิ นะครับ สนใจก็ ติดต่อเอาเองคุยกันเอาเองพี่น้องนะ ถ้าถามผมก็ผมก็ไม่กล้าตัดสินใจครับนะเพราะว่าผมทำวิดีโอให้พี่น้องดูทั่วโลกครับนะ อ่า ดูหรือว่าทั่วไทยครับนะ อ้าว ตัวนี้เอามาไงเนี่ย หกล้อครับนะอ่ะ นี่ครับกำลังสร้าง อู่สร้างของแก โอ้นี่เอามาพื้นเรียบอีกนะ นี่แท่นเตี้ยน้องมีแท่นเตี้ยครับนะ แท่นเตี้ยครับแท่นเตี้ยโอ้เจ้าร็อกแท่นเตี้ยครับสวยนะ แท่นเตี้ยเลย แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก ครับนะขึ้นรถเกียวได้เลย สวยครับสวยคันนี้ อีขายเท่าไหร่เนาะนี่ เฮียแกไม่อยู่ก็ขายเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวพาดู สวยครับ เจ้าสิบล้อคันนี้ โอ้ มีสมอด้วยครับนะ สีแดงนี่ โอ้แกขายดำมีดำอยู่ให้เลือกสี่คันครับนะ ตัวนี้ยางแปด จุดสองห้านี่ พื้นนะครับนะพื้นยางเลย ปูยางเลยครับนะนี่จะลื่นไหม เดี๋ยวดูภายในหน่อย โอ้ นี่ครับเจ้าร็อก ปะผุใหม่ครับนะหัว หุ้มเบาะใหม่ก็ตามสภาพครับนะ ใช้ได้ นะครับโดยรวมแล้วก็โอเคเลยนะ นี่ครับ ชุบอย่างดี ตามนี้ครับนะ โทรคุยกันเอาเอง <laughs> ผม <laughs> อากาศ เดินอยู่คนเดียวพี่น้องร้อนมากเลย <laughs> อากาศร้อนตับจะแตกครับนะ ร้อนจริงๆอ้าว นี่ครับนะ <laughs> สวยแท่นเตี้ยครับแท่นเตี้ยสอบถามราคาเอาเองเด้อ นี่ครับใครที่จะเอาไปขึ้นรถเกียวนี่ไม่ผิดหวังครับนะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck ครับนะ มีให้ดูเยอะครับอ่ะอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ